พ่อน้องมิวไปก่อนนะ
ครับลูกครับ เฮ้ยมึงเอาลูกหัวปีมาขายพ่อหัวปีมาขายไม่มีใครซื้อเลย โอ้หัว
อัน
กินในแง่ดีมั้ง
ฝอยทอง
เดี๋ยวขนมเบื้องมาแช่เย็นกินไหม
มันไม่ได้
ใส่ถุง
ครับ ขอบคุณครับ
ไป มิวไม่กินอันเนี้ย
อะไรดีครับ
ยังไม่ได้กินเลยอยู่ในตู้เย็นนะแพ็คมาเริ่มเลยไป
รู้แล้ว
เนี่ย ไป
อยากกิน
อันไหนไหน
ทุเรียน
ไหน
เนี่ยทุเรียน
มังคุดมีหนามลูก
มังคุดมีหนาม <laughs> ไป
วุ้นอร่อยไหมนะ
ได้
นี่เอาบอกคุณไว้
เอ้ย
เอาอะไรดี3 โลกี่บาทครับ
เขาว่าอะไรนะ
3 โล
อะไร3 โล
มังคุด
อ๋อมังคุดมิวกินเหรอ
กิน
แน่ใจ โลเท่าไหร่
30นี่นะถุงนะ
เอา
กินใช่ไหม ไม่เอาลองกล่องเหรอกินลองหรือจะกินมังคุด
กินลองกองดีกว่า ลูกเล็ก
นั่นแหละ
ถ้าลูกใหญ่ก็แตงโมลูก
ใช่
เขา ดีใช่ไหม
ดีขึ้นละ
ด้วยด้วยตัวเองด้วย
เดี๋ยวรอแม่ก่อน เนื้องอกสมอง
ไอ้พวกนี้เรามันกดประสาทแล้วมันทำให้แบบไปหมดเลย
ใช่
เนี่ยจะมาเขาเมื่อเช้าเขาต้มให้เขาว่าลูกใหญ่กว่านี้ เกษตร แต่ขมปี นี่ไงเก็บมาละตามมาดามาดามาดาพายายเท่าไหร่ เท่าไหร่ลูก
220
อันนี้ขนมชั้นนะ ขนมชั้นนะ
ไหนเปียก
เปียกปูนอยู่ในกล่องลูก
นี่เหรอ
เปียกปูนอยู่ในกล่องนู้นสีเขียวที่มีมะพร้าวโรยหรือจะเอาวุ้น มิวจะเอาอะไร มิวจะเอาวุ้นหรือเอาเปียกปูน ฮะ
นี่อะไร
อันนั้นสังขยา แต่ถ้าข้าวเหนียวสังขยาอยู่นี่ หรือจะเอาข้าวเหนียวสังขยา
เอาอันนี้
อ่ะเอาอันนี้ อ่ะเอาให้นะเอาให้พี่เขาใส่ถุงไป
มองดูเองแย่ง
ไป พ่อมาแล้วพ่อกลับบ้านแล้ว
3 ลูก
อ่ะถือให้หมดอ่ะถือให้หมด
ไอ้คนโตวิ่งใหญ่
กี่อย่างอ่ะเนี่ย4 อย่างแล้วนะ อะไรอีก <laughs> นี่4 อย่างแล้วนะคนเดียวเนี่ย เอาอะไร
เอาสองอัน
เอาสองอัน
ก็ อันนี้
อ่ะเอานูเทลล่าค่ะ ไหนไหนเชฟอยู่ไหนโอ้ ไป
มิวเดิน
เดี๋ยวจะสะดุดนะ เดี๋ยวจะสะดุดไม่ใช่แม่กลัวล้ม
มิวไม่ล้มหรอก มิวหมด
เนี่ยเห็นปะ ก่อนให้แม่ไขหัวคอรถก่อน
นี่มิวได้ของกินแล้วค่ะ